สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยานะครับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็มีความชัดเจนคืบหน้านะครับเรียกได้ว่ามีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับโครงการแจกเงินรอบนี้ซึ่งก็อาจจะยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าก็น่าจะใกล้แล้วนะครับแต่ล่าสุดทางรัฐบาลก็ยืนยันนะครับจะมีการแจกเงินดิจิทัลอย่างแน่นอนแต่ก็มีคนเตรียมที่จะคัดค้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เตรียมเปิดลงทะเบียนนะครับในไตรมาสที่3ของปีนี้และเงินก็จะเตรียมโอนให้ในไตรมาสที่4ก็ประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคม2567ก็เตรียมเฮนะครับต้อนรับปีใหม่ใช้เงินฉลองปีใหม่กันนะครับ และล่าสุดนะครับสำหรับท่านใดขึ้นข้อความหรือมีข้อความแบบนี้นะครับก็เตรียมลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลกันได้เลยนะครับมาแน่รัฐบาลก็เตรียมระบบไว้รอแล้วนะครับล่าสุดก็อาจจะมีคนถูกตัดสิทธิ์เพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มตามเงื่อนไขล่าสุดซึ่งหากไม่เข้าเกณฑ์ในรอบนี้ก็จะพลาดได้เงินดิจิทัลไปอย่างน่าเสียดายนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับคลังก็ประกาศตัดสิทธิ์เพิ่มอีก1กลุ่มนะครับหากไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขเงินดิจิทัลล่าสุดนะครับ ที่กระทรวงการคลังนะครับได้มีการประชุมหารือเรื่องเงินดิจิทัลนะครับโดยมีนายวิชัยชุณหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับพร้อมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมประชุมนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะครับภายหลังการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดำเนินการโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับในฐานะประธานคณะอนุกรรมการว่าวันนี้นะครับที่ประชุมมีมติเห็นชอบรายละเอียดนะครับเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและอาจจะมีการตัดสิทธิ์เพิ่มอีก1กลุ่มด้วยกันนะครับหากไม่เข้าเกณฑ์ได้รับล่าสุดนะครับโดยเงื่อนไขล่าสุดก็มี3ข้อที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับผู้ที่มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทในบัญชีเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์นะครับเงินฝากประจำบัตรออมทรัพย์ใบรับเงินฝากเงินฝากที่อยู่ในสกุลเงินบาทเท่านั้นทั้งนี้รวมทุกบัญชีธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับนับยอดตั้งแต่วันที่31มีนาคม2567นะครับ ก็สำหรับข้อ1ก็หมายความว่านะครับหากท่านใดที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทรวมทุกบัญชีนะครับหลังวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงินดิจิทัลนะครับเพราะตอนนี้รัฐบาลได้ล็อกบัญชีนะครับที่มีเงินฝากไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับก็ตรวจสอบเงินในบัญชีกันนะครับว่ามีถึง 500,000 นะครับหรือไม่ในวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ และข้อที่2นะครับอายุ 16 ปีบริบูรณ์นะครับจะนับภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับและข้อ3นะครับไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินนะครับเกิน 840,000 บาทต่อปีในปีภาษี 256 นะครับก็คือนะครับปีภาษี 256 ต้องมีเงินรายได้นะครับไม่เกิน 840,000 บาทนะครับสำหรับข้อนี้ก็ไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่าสำหรับคนมีเงินเยอะๆเท่านั้นนะครับรายได้1ปีก็เกือบ1ล้านบาทประมาณนั้นนะครับส่วนใครนะครับไม่ได้เสียภาษีก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าก็มีข่าวว่าหากไม่เสียภาษีจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับอันนั้นก็ไม่จริงแต่อย่างใดนะครับคนที่ไม่ได้เสียภาษีนะครับก็ได้รับเงินเช่นกันนะครับถ้าหากเข้าเกณฑ์นะครับและล่าสุดนะครับรัฐบาลก็ได้เตรียมระบบเพื่อรองรับโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วนะครับใครมีข้อความแบบนี้ก็เตรียมรับเงินหมื่นได้เลยนะครับ โดยล่าสุดนะครับรัฐบาลก็เตรียมระบบไว้แล้วนะครับในแอปทางรัฐนะครับเบื้องต้นมีข้อความขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับแอปทางรัฐนะครับใครยังไม่ได้โหลดนะครับก็ไปโหลดมารอไว้เลยนะครับซึ่งหากเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับก็จะเจอกับหน้าแรกนะครับจะลงทะเบียนหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ได้นะครับก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในหน้าแรกนั้นนะครับก็ให้เราดูตรงมุมซ้ายมือบนนะครับที่เป็นรูปตึกรูปอาคารนะครับที่เขียนว่านโยบายรัฐบาลนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับก็จะเจอ2เมนูนะครับเมนูแรกก็จะเป็นลงทะเบียน OF OS นะครับหรือโครงการ Soft Power นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับหรือจะสนใจก็ได้เช่นเดียวกันแต่ให้เรามาดูนะครับอันล่างนะครับ จะเขียนว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโชว์แสดงอย่างเด่นชัดนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับหน้าต่อมาก็จะเป็นการ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ให้เข้าถึงแอปแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นให้เราดูแต่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ และต่อมานะครับเราก็มาดูตรงด้านล่างนะครับที่เขียนว่าเกี่ยวกับการบริการนะครับซึ่งหากเรากดเข้าไปดูนะครับก็จะพบกับรายละเอียดของโครงการนะครับเบื้องต้นนะครับทั้งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับเรื่องเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะครับก่อนวันที่ 31 มีนาคมนะครับเรื่องรายได้ของภาษีอันนี้ก็นะครับไม่เกินปีภาษี 840,000 บาทนะครับใครไม่เกินนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็การเปิดลงทะเบียนนะครับการโอนเงินวันแรกนะครับสินค้าการบริการต่างๆและในตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นกฎเกณฑ์นะครับของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เกือบจะสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับกำหนดการที่รัฐบาลนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนนั้นล่าสุดนะครับรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งนะครับว่า จะเป็นนะครับไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ก็คือประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายนนะครับภายใน 3 เดือนนี้อย่างแน่นอนไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็เงินก็จะโอนให้ประมาณเดือนตุลาคม พฤศจิกายนและธันวาคมนี้นะครับก็จะได้เงินนะครับ 10,000 บาทฉลองปีใหม่กันอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็สำหรับโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทหากใครขึ้นข้อความแบบนี้นะครับก็เตรียมรับเงินหมื่นได้เลยนะครับอันดับแรกให้เข้าไปแอปทางรัฐนะครับหน้าแรกกดตรงคำว่านโยบายของรัฐบาลนะครับหลังจากนั้นก็จะพบกับคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งใครมีข้อความแบบนี้ก็เตรียมรับเงินหมื่นกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดนะครับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับก็คาดว่ามาแน่นอนนะครับก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะครับยังไงแล้วนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาต่างๆนะครับจากทางรัฐบาลนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เป็นสาระเป็นประโยชน์จากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ